สวัสดีครับ คลิปนี้เอาวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟจากหลอดไฟเดิมเป็นหลอดไฟรูปแตงโมแบบนี้ แล้วก็ห้อยลงมาแบบนี้นะครับ เป็นหลอดไฟโคมไฟกลมติดแนบกับเพดานมาฝากนะครับ ซึ่งผมมีการคร่อม C กับหลอดแบบนี้เราใช้สวิตช์ผนังทูย่านะครับ ซึ่งคร่อม C เรียบร้อยแล้ว ตามตัวอย่างสามารถปิดเปิดได้ ผมจะแทนด้วยหลอดไฟ LAMPTAN Ceiling Lamp Star แบบนี้นะครับ ซึ่งหาซื้อได้ทั่วไปออนไลน์ก็มีหรือจะเป็น Homepro ก็ได้นะครับสำหรับหลอดแบบนี้ เราสามารถที่จะเอามาแทนของเดิมได้นะครับ เป็นหลอดกลม แอล อี ดี นะครับ จริงๆเป็น แอล อี ดี ด้านในแต่ว่ามีแค่โครงครอบสีขาวเท่านั้นเองนะครับ เราสามารถเอามาประยุกต์เชื่อมต่อได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่ติดผนังโดยที่หลอดไฟแบบนี้จะมีสายไฟออกมาแค่เพียงสองเส้นแบบนี้นะครับ สายไฟออกมาจากข้างในมาด้านหลังแค่สายสีน้ำตาลและสายสีฟ้านะครับ แล้วด้านในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ มีการเชื่อมต่อกันด้วยขั้วต่อแบบขันน็อตนะครับ แบบนี้นะ ในเมื่อเป็นขันน็อตอยู่แล้วนะครับ เราก็จะสามารถเอา C มาขันร่วมไปตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งด้านหลังโผล่ออกมาแค่นี้ก็ง่ายเลย เราสามารถเอาไปต่อกับสายไฟเดิม แล้วก็มี C อยู่ด้านในบริเวณนี้นะครับ ส่วนวงจรตัวนี้ก็ปล่อยเข้าไปไม่มีผลกระทบอะไรผมทดสอบแล้วนะครับ ในการเชื่อมต่อก็คุณสามารถที่จะเช็คได้นะครับ อย่างของผมเนี่ย ผมเป็นหลอดไฟที่มี L แล้วก็ แอล หนึ่ง เท่านั้นเองนะครับ เป็นหลอดไฟแต่ก่อนเป็นสวิตช์ป๊อกแป๊ก พอกดเปิดก็แตะกันธรรมดาแบบนี้ ให้คุณระวังด้วยนะครับ กรณีที่มีหัวน็อตแบบนี้ให้ใช้เทปดำแปะก่อนที่จะประกอบเข้าไปนะครับ เพื่อไม่ให้ช็อตกับโครงกรอบสี่เหลี่ยมด้านในนะครับ หลังจากที่ผมถอดออกมาแล้วก็จะได้พวงโคมไฟเดิมออกมาแบบนี้นะครับ จริงๆก็ขันน็อตแล้วก็ต่อสายอยู่เท่านั้นเอง ก็บริเวณด้านบนที่ออกมาก็จะเป็นโครงแบบนี้ เขาเอามาครอบอันเดิมนะครับ จริงๆบริเวณนี้เป็นหลอดกลม แอล อี ดี หลังจากนั้นก็คร่อม C ที่ตัวหลอดไฟนะครับ บริเวณนี้เราสามารถขันลงไปแบบนี้ได้เลย คร่อมระหว่างสองขั้วนะครับ การคร่อม C จริงๆก็มีอยู่เพียงเท่านี้ เราก็เอาสายนี้ด้านหลังไปต่อกับของเดิมเท่านั้นเองง่ายมากนะครับ หลังจากที่ผมประกอบเข้าไปแล้วก็จะห้อยต่องแต่งอยู่แบบนี้ ระวังสายหลุดด้วยนะครับ หลังจากที่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็พันสายนะครับ สลับขั้วได้นะ ไม่มีผลอะไรนะครับ ทดสอบการเปิดไฟสามารถที่จะเปิดไฟได้แล้ว มันง่ายมากๆ สามารถที่จะแทนของเดิม ถ้าเกิดของเดิมเป็นสวิตช์ทูย่าอยู่แล้ว คร่อม C เอาไว้แล้วนะครับ แบบนี้นะ ต่อไว้แล้วก็สามารถเอามาต่อแบบผมได้นะครับ สามารถซื้อออนไลน์หรือว่าซื้อที่ Homepro ก็ได้ ทดสอบได้แล้ว เปิดนะครับ เปิดปิดได้แบบนี้ ประกอบกลับเข้าไปครับ หลอดชนิดนี้มีน็อตอยู่ สาม ตัว สามารถขันกับเพดานได้ มันเบามากๆนะครับ คุณสามารถเลือกสินค้าเองได้ เสร็จแล้วครับ งานเรียบร้อยดี สามารถที่จะทดสอบแล้วก็ใช้งานได้แล้วนะครับ อ่า ค่อนข้างสว่างนะครับ หลอดที่ผมใช้คือประมาณ สามสิบหก วัตต์นะ สว่างโล่เลยนะครับ แต่จริงๆคุณก็เลือกเอาว่าคุณต้องการกี่วัตต์นะครับ จริงๆควรจะใช้ประมาณ ยี่สิบ วัตต์ก็พอ ถ้าเกิดว่าเป็นห้องเล็กนะ แต่ถ้าห้องใหญ่เนี่ย สามสิบหก กำลังพอดีนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถที่จะทดสอบเปิดปิดได้ ทำงานได้ปกตินะครับ หลอดชนิดนี้สามารถคร่อม C ได้เรียบร้อยดี ไม่มีผล ไม่วูบ ไม่ลั่นนะครับ ก็เอาคลิปมาให้ชมเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดท่านใดมีคำถามหรือมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะรีบมาตอบให้ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ